คุณอารันผมเป็นศาสนาพุทธทวินเป็นศาสนาอิสลาม คุณอารันคะยินดีต้อนรับค่ะ คุณทวินสุศาสนาพุทธสุเป็นอิสลาม ไอ้นี่บอกออกสื่อได้เลยนะคะ สุเกิดมาโดนตาประทับบนบัตรประชาชนว่านับถือศาสนาอิสลาม วันนี้เราสองคนมาจูนติดกันได้อย่างไร
เป็นศาสนารวมแล้วณบัดนี้ฮะ
เราวันนี้รวมกันเป็นหนึ่งแล้วค่ะ เราใช้หลักคำสอนนะคะที่ถูกต้องที่ดีงามของอิสลาม มาปรับประยุกต์ใช้กับศาสนาพุทธนะคะ ตรงนี้นะคะ สมาธิสุธรรมไหมสุขธรรมนะคะเอ่อคุณคุณทวินของสุก็มีเพื่อนที่เป็นอิสลามเยอะแยะมากมาย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำคือสำหรับตัวสุนะคะ สุเป็นอิสลามนะคะอ่าคือคือก็ยอมรับนะคะ ตอนแรกบอกตรงๆว่ามีอะไรขัดแย้งมากมายนะคะ กับความเชื่อต่างๆในศาสนาเนี้ย เพราะว่ามันมีคำถามมากมาย มันมีเอ๊ะ มันมีนั่น มันมีนี่เนาะ ก็ ก็มาลองความความเข้าใจถึงคำสอนนะคะ ที่เอ่อนบีมูฮัมหมัดเนี่ย เขาสอนมา เขาสอนมาให้เราเป็นอะไร ห้าเป็นความรักและความเมตตา เพราะฉะนั้นถ้าความรักความเมตตานี้เกิด สุวางทุกอย่างหมดเลยค่ะ เพราะว่าคัมภีร์อ่ะ อย่า สุจะบอกอย่างงี้ อันนี้ อันนี้แนะนำนะคะ คำเตือนมาอีกรอบหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ได้ดูหมิ่นศาสนาตัวเองนะ แต่ว่าสูตรอะ
แต่เอาเบาๆนะฮะ
เบาๆค่ะ เบาๆ ก็คือในอิสลามนะ สวดองค์อัลลอฮ์ก็คือพระผู้สร้าง คือพระเจ้านะคะ แน่นอนค่ะ พระเจ้ามีหนึ่งเดียว แต่พระเจ้าเนี่ยมีหลายชื่อนะคะ ในทุกศาสนาก็จะชื่อต่างกันไปนะคะ แต่ความเป็นหนึ่งเดียวก็คือความเป็นซอสนะ มันยังอยู่ตรงนั้น และเราเป็นอะไร เราเป็นเมล็ดพันธุ์ จากพระองค์ท่านเนาะ จากพระเจ้าของเรานะคะ เหมือนกับจิตพุทธะนะ และเป็นจิตพุทธะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเลือกหลักคำสอนอะไร ก็คือเขาต้องการให้เราเป็นความรักและความเมตตา และความรักและความเมตตาเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นมาจากจิตอิสระภายในของเรา ถ้าเกิดเรามาดูว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ย ใครเป็นคนสร้างมา ต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ท่าน เอ่อ ท่านมหานบี มหาศาสดา โลกทั้งหลายเนี่ย เขาสร้างศาสนานี้มาไหม จริงๆแล้วอ่ะ เขาสร้างแค่คำสอน เขาสร้างวิธีแนวการปฏิบัติของเขา เพื่อที่จะให้เราดำ ดำเนิน ดำเนินรอยตาม เพื่อเราจะได้หลุดออกจากระบบเมทริกซ์อันนี้ แต่ทีเนี้ย เมื่อจิตอิสระ มันจะมีตีกรอบไม่ได้นะคะ จะตีกรอบความเชื่อว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ คุณจะต้อง เอ่อ ไปเป็นอะไรนะ คุณจะต้องไปตกนรกนะ คุณจะต้องไปเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ คุณจะต้อง สมมาตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ อิสลามคนนี้ อ่า คุณอารันเขียนว่า แต่ครอบครัวเขาจะไม่ยอมรับผมนี่สิ ไอ้นั่นคือ อ่ะ สุของสุนะ คือครอบครัวของเราเป็นใคร เป็น soul family ที่มาทำอะไร ที่มา เอ่อ สร้างบททดสอบให้กับเรา คุณลองเชื่อไหมคุณอารัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนดีนะคะ คุณไม่เอ่อ สำมะเลเทเมานะคะ คุณอยู่ในศีลธรรม คุณเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่โอ้โห ผู้หญิงบนโลกเนี่ยแบบอยากได้คุณมากๆเลย เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆที่จิตใจอ่ะ มีความเมตตา เชื่อเถอะค่ะ พลังงานความดีเนี่ย มันตี มันตีให้ มันตีกรอบหมดเลยอ่ะ มัน มัน มันจะพังทลายกำแพงนั้นหมดอ่ะ เพราะว่าไม่มีพ่อแม่คนไหน อยากให้ลูกสาวตัวเองอ่ะ ไปได้กับคนไม่ดีหรอก เนาะ ขนาดคนในศาสนาเดียวกันบางทีเขาก็ต้องห้าม เดี๋ยวนี้นะโลกมันเปิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้จะบอกว่าแม่ของสุเองนะ คุณอารัน ครอบครัวของสุเนี่ย ปิดกั้นนะคะ ปิดกั้น เอ่อ ต้องการให้สุเนี่ย เอ่อ พาทุกคนน่ะเข้ามาในศาสนา เพราะว่ามันมีความเชื่อบางตัวเนอะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้นั่นนะ แต่สุเข้าใจถึงคำสอน ถึงความเชื่อนะคะ วัฒนธรรมต่างๆ แต่วันเนี้ยแม่ของสุเนี่ยยอมรับในตัวทวินของสุนะคะ เขายอมรับว่า เออ คนเนี้ยก็เป็นผู้ชายที่ดีนะ แต่ก็ยังมี เอ่อ ตัวใดตัวหนึ่งที่เขาต้องไปเรียนรู้อยู่เพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสอะไร โฟกัสตัวเราเองค่ะ และเหมือนกันค่ะ คู่ทวินของเรา เขาก็ต้องตัดสินใจเอง ในการที่จะพังกำแพงตรงนั้นของตัวของเขาเองอะ ลงมาให้ได้ยังไง ถ้าเขายังถูกการควบคุม ตรงเนี้ยควบคุมของเขาอยู่และจิตของเขาไม่มีอิสระในการเลือก เพราะนั้นเขาก็ต้องไปจัดการตัวของเขาเอง
ผมผมผมจะให้ผมจะให้แง่แง่คิดแง่คิดอย่างหนึ่งนะครับสมมติว่าเนี่ย
ใช่
ผมเป็นคนหนึ่งที่นับถือสามศาสนาเลย อัลเลาะห์ด้วย พระเยซูคริสต์ด้วย พระพุทธเจ้าด้วย แต่ผมมาเกิดมาในศาสนาพุทธนะครับอ่าเกิดมาในศาสนาพุทธ
ใช่
แต่รู้ไหมว่าเมื่อก่อนผมก็มองว่า แถมเมื่อก่อนนี่มีฮินดูด้วย พระศิวะด้วยอีกต่างหากแถมให้อีกหนึ่งอ่าคือนับถือหมดเลย แต่เรานับถือด้วยแบบที่เราเป็นกลางนะครับ หมายว่าพระเจ้า ถ้าท่านไม่ดีจริงท่านไม่ได้เกิดมาเป็นพระเจ้าหรอกนะครับ เกิดมาจริงไม่ไม่ดีจริงไม่ได้เป็นพระเจ้าพวกนี้ถ้าผมสมมติว่าผมจะต้องได้แฟนอิสลามนะฮะถ้าอันนี้คือถ้ากระสุนจะมาลงมาตกที่ผมคนเดียวนะครับ ผมพูดไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือในความคิดผมส่วนตัวนะครับ ในเมื่อผมอ่าผมมีมีมีคนข้างๆเป็นอิสลามนะถ้าจะเอาผมไม่ขีบนะฮะเป็นอิสลาม ผมก็ทำได้นะแต่ผมขอบอกทุกคนก่อนที่คิดว่าเป็นคนอิสลามหน่อยผมบอกว่าผมเป็นคนที่นับถือสามศาสนานะ
อืม
วันนี้คุณอาจจะพูดให้ผมว่านับถือศาสนาเดียวได้ ผมก็พูดให้คุณได้ แต่รู้ไว้เถอะว่าใจผมอะยังนับถือสามศาสนาเหมือนเดิม
ใช่
<laughs> ทีเนี้ยเขาจะมาทีนี้ว่า
อืม
เอ้าทำไมถึงมีความคิดอย่างนั้น อันนี้ส่วนตัวนะครับ อันนี้กระสุนมาตกที่ผมคนเดียว ผมก็ต้องบอกว่าก็ พระเยซูคริสต์ผิดอะไรอ่ะ พระพุทธเจ้าผิดอะไรอ่ะ
อืม
ในเมื่อคุณเป็นพระผู้สร้างเหมือนกัน คุณมีรักไร้เงื่อนไขเหมือนกัน คุณเป็นสิ่งพลังงานที่เมตตาเหมือนกัน
อืม
แล้วการที่ผมอ่ะ เอาใจไปหาท่านทั้งสามองค์อ่ะ ผมเป็นคนหลายใจเหรอ
คือเอาง่ายๆ เอาง่ายๆเลยนะ
ไม่พูด
พระผู้สร้างพระผู้สร้างนะคะ
พูดให้พี่เขาเห็นภาพ
แล้วก็คำสอนจากมหาศาสดาทุกท่านน่ะ สอนให้เป็นความรักและความเมตตา และสอนให้มีความสามัคคี แต่ตอนนี้ศาสนากำลังทำอะไรอยู่ สร้างความแตกแยกกันอยู่ไหม
อ่า
อ่า อย่างเงี้ย เราต้องมาวิเคราะห์ตรงนี้อะค่ะ วิเคราะห์ว่าเหตุใดจะต้องแตกแยก ถ้าเกิดเราเข้าใจซึ่งกันและกัน คุณก็นับถือศาสนาพุทธไป อิสลามไป แต่ก็เดินไปให้ถูกแนวที่ศาสดาของแต่ละท่านน่ะ
ใช่
เขาได้ เขาได้บอกมา วันนี้มาดูตัวเองอ่ะ สุมาดูตัวเองว่า สุไปเบียดเบียนใครไหม สุไปตัดสินใครหรือเปล่า สุไปทำร้ายจิตใครไหมนะวันนี้นะคะ สุมาทานเจทานมังผิดศีลข้อไหนของศาสนาอิสลามไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดสุเลือกที่จะไม่ไป เอ่อ ไปนับถือนิ- นิ- นิกายของเขา แต่จะมาแบบ คือวาง วางทุกความ เขาเรียกว่าวางทุกความเชื่อที่มาจากหนังสือเล่มหนึ่งอะลงไปเลย แต่ว่าพระผู้สร้างพระเจ้าอันเหรออยู่ในใจของเรา เพราะว่าเราก็คือเขา เขาก็คือเรา แค่นั้น สุ สุยึดแค่ตรงนี้ แล้วก็มาเป็นความรัก มาเป็นความเมตตา พัฒนาจิตวิญญาณของเราอ่ะ ให้มันสูงขึ้น เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งเหล่านี้เรา เราจะรู้เอง แล้วเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ เราจะรู้ของเราเองว่าศาสดาของเราเขาสอนอะไรอะไรเรา และไอ้สิ่งที่บิดเบือนตรงเนี้ยมันมาจากสิ่งไหน แล้วมันเป็นเพราะอะไร แล้วมันบิดเบือน แล้วเราต้องไปถกเถียงอะไรกับใครไหม ว่าเฮ้ย ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่นะ ตรงนี้มันไม่ใช่นะ เราจะไม่เถียงอะไรเลย เพราะว่าเราจะเป็นตัวรู้ของเราอยู่คนเดียวนะคะ
มีคำถาม
พี่อิสลามพี่นั่งสมาธิไหมครับ นั่งค่ะ นั่งค่ะ สู่นั่ง และบางครั้งสุก็ และสุก็จะทำสมาธิในรูปแบบต่างๆด้วยนะ เอ่อ ละหมาดก็เป็นรูปแบบหนึ่งของสมาธิเหมือนกันนะคะ ที่คุณอยู่กับความภาว-การภาวนานะคะ คำภาวนา แต่คำภาวนาสุก็จะเริ่มเลือกเองได้แล้วว่าสุจะภาวนาในรูปแบบไหนนะคะ เพื่อให้อยู่ใกล้กับพระเจ้าที่สุดก็คืออยู่กับตัวเราข้างในอ่ะ ตัวในของเราให้มาก แล้วก็จะมีสมาธิในรูปแบบของการขยับเนื้อขยับตัว ที่หรือที่เราเรียกว่าจงกรมใช่ไหม
อ่าผมจะอธิบายคำว่าสมาธิให้ทุกคนเข้าใจ
อืม
เพราะทุกคนจะได้ฝึกได้
ค่ะ
สมาธิจริงๆแล้วนะครับ ทุกศาสนา พราหมณ์ฮินดูหรืออะไรก็แล้วแต่คำว่าสมาธิคือการทำให้จิตเราสงบนิ่งอยู่กับอารมณ์เดียว
ค่ะ
แต่เขาจึงใช้คำว่าภาษาภาษาไทยเขาจึงเรียกว่าสมาธินะครับ เพราะว่าเป็นมันเป็น
อืม
ภาษาเรียกเฉยๆนะครับ ก็คือการที่จะทำให้อารมณ์ของจิตใจเราเป็นหนึ่งเดียวรวมมาเป็นจุดศูนย์กลาง เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง พุทโธนะมะพะทะบางคนก็แค่คิดว่าลมหายใจเข้าเนี่ยเกิดลมหายใจออกภาวนาว่าดับหรือบางคนใช้หายใจเข้า
อืม อืม
หายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้าทีนึงหายใจออกนับสองแต่ว่าให้เขาให้จับอารมณ์ว่าเรามีอาการสงบนิ่งอยู่กับตัวเราไหมอยู่กับลมหายใจกันไหมอยู่กับจิตไหมหมายว่าละวางความรู้สึกภายนอกที่เราวุ่นวายอยู่ทุกวันกิเลสตัณหาทุกอย่างให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองหรือว่ากลับมาดูลมหายใจกลับมาดูกายตัวเองเท่านั้นเองครับทำให้จิตเราสงบแล้วก็ค่อยๆขยับเลเวลเริ่มเริ่มเพิ่มขึ้นไป
อืม อืม ใช่ อืม อืม ค่ะ และสำหรับอิสลามนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดตะขิดตะขวงใจในเรื่องของคำภาวนาต่างๆ ก็ให้จัดภาวนาคำภาวนาของตัวเองให้เป็นภาษาที่ตัวเองเข้าใจ
อืม
นะคะ ภาษาอาหรับอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไร ก็เกิดดับ เกิดดับหรืออะไรไปก็ได้
อืม
แล้วแต่ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะนิ่งได้ คือสมาธิสอนเราทำเราฝึกเพื่อให้ตัวเรานิ่งนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าให้เราไปอยู่นอกรีต ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สุอยากจะเอ่อบอกนะคะ บอกเลยว่า เอ่อ สุนะคะ ถึงจะเกิดในศาสนาอิสลามก็จริง แต่สุก็ไปเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ไปเข้าโบสถ์คริสต์เพื่อจะไปเรียนรู้นะคะ ถึงคำสอนของพระคริสต์นะคะ แล้วก็ไปเรียนรู้ คือสุเนี่ยอาจจะจับฉ่ายเหมือนกันนะคะ คือสุเชื่อว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าคนดีเนี่ยต้องเป็นกันยังไง อันนี้ต้องมาแจกแจงนิดนึง คนดีจะต้องเชื่อฟังทุกอย่าง คือปิดหูปิดตามืดบอด แล้วก็เขาสั่งให้ทำอะไร แล้วเราก็ต้องตามทำ ทำตามนั้น นั่นคือทาสนะคะ สำหรับตัวสุนะ สำหรับที่สุ ใครจะว่าอะไรสุไม่เป็นไรนะ แต่สำหรับสุคือทาส จิตอิสระที่พระองค์หรือพระพุทธเจ้าที่ต้องการให้เราเป็นน่ะ คือเป็นจิตที่สามารถวิเคราะห์แยกแยะเป็นนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิด สุเคยนะ สุเคยบอก เอ่อ ครอบครัวสุไป ว่าสุเป็นอย่างนี้นะคะ สุขอเลือกที่จะมี เอ่อ อัลลอฮ์อยู่ในใจ แต่คำสอนทุกอย่างที่มาจากหนังสือ ถ้าเกิดมันไม่มีหลักเหตุสมเหตุและผลที่สุแบบรู้สึกว่ามันมีตัวเองที่สุแบบใจมันไม่ไปน่ะ ก็ขอเลือกที่จะตัดวางตรงนั้นไว้นะคะ แต่ไม่ได้ออกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าครอบครัวมีปัญหานะคะ ในการที่สุเลือกตรงนี้ และเขาจะตัดพี่ตัดน้องอะไรกับสุ สุบอกว่าแล้วแต่ตามที่พวกคุณสบายใจ แต่สำหรับตัวสุเองซึ่งเป็นพลังงานเฟมินีน สุไม่ตัดใครนะคะ เพราะสุไม่สามารถตัดใครได้ ทุกคนบนโลกนี้เราเกิดมาเพื่อเป็น oneness เราเกิดมาเพื่อเป็นหนึ่งเดียว เราเกิดมาเพื่อสร้าง เอ่อ ความสามัคคี มารักกัน มาปรองดองกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณตัด สุถ้าพวกเขาตัดสุ เขาก็ไม่ได้ทำตามคำสอนเหมือนกัน เพราะว่ามันจะสร้างความแตกแยกไม่ได้
ต้องต้องแยกระหว่างตรงนี้ครับ
นะ เออเราต้องแยกตรงนี้
จิตเราต้องรู้ไว้เสมอว่าเราจะพูดอยู่เรื่องนี้เสมอ
อืม
จิตเราเป็นจิตอิสระนะครับ
ค่ะ
การที่จะหลุดพ้น การที่จะเข้าใจ การที่จะเป็นรักยังไง มันก็อยู่ที่จิตของเรานะครับ
อืม ใช่
เมื่อเราคิดดี เราทำดี เราจะผิดอะไร คำพูดของคนอื่นคือการตัดสินเรา
ใช่ค่ะ
มันมีผลกับเราไหม
อืม
ถ้าเราไปยึดติดคำพูดคนอื่น หรือผัสสะจากที่รับมาทางหู
อืม
ตา จมูก กายใจเนี่ย รสสัมผัสเหล่านี้ที่มาสัมผัสเนี่ยทำให้เรารู้สึกเนี่ยปุ๊บ เราไปเก็บอารมณ์คนอื่นมา ทั้งๆที่เรารู้ตัวรู้ตนอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่
อืม
เราทำสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
ผมว่าถ้าเป็นผมผมว่าสิ่งใดที่มันถูกต้องแล้ว เราทำเถอะครับ แต่สิ่งใดที่มันไม่ถูกต้องเราก็แค่ปล่อยวางแล้วก็
ค่ะ
ลืมมันไปซะ
เอ่อ คุณอัญญรินเขียนว่าเราไม่ได้ใช้คำภาวนาอะไรเลย แต่ดูลมหายใจเข้าออกให้เป็นสติปัฏฐานก็เข้าถึงได้จิตภายในเหมือนกันค่ะอ่าก็แค่นั้นเอง
ใช่ครับลมหายใจนี่ไงไม่ต้องภาวนาไม่ต้องอะไร แต่บาง บางคนนะครับ ต้องเข้าใจครับว่าคำภาวนาเนี่ยจริงๆแล้วคือการล่อจิตให้อยู่กับที่ ล่อจิตให้อยู่คำภาวนา
อืม
แต่บางคนที่ไม่ถนัดเขาก็จะใช้ลมหายใจในการ
อืม
ในการดูแค่นั้นเองครับ
ใช่ คือสุอยากจะบอกอย่างนี้ว่า เอ่อ เหมือนที่ เหมือนที่คุณ คุณทวินบอก เอ่อ ตอนต้นไลฟ์นะ ว่าทฤษฎีอ่ะ มันมีเยอะแยะมากมายรอบตัว
เรียนรู้ได้เยอะแยะ
นะคะ เรียนรู้ได้เยอะแยะ ทฤษฎีจากคัมภีร์อัลกุรอาน ทฤษฎี ทฤษฎีจากพระไตรปิฎก ทฤษฎีจากไบเบิลนะคะ เยอะแยะมากมาย มีทฤษฎีเต็มไปหมดเลยในนั้นน่ะ แต่ทีเนี้ยถามว่าทฤษฎีกับปฏิบัติมันคนละเรื่องกันนะคะ คุณต้องแยกตรงนี้ให้ได้ หลายๆคนน่ะเอาทฤษฎีมาพูดนะคะ คือมาเดินตามทฤษฎี มาเชื่อตามทฤษฎี แต่ต้องมาแนะนำนะคะ ว่าคนที่มาจิตวิญญาณสายนี้นะคะ มาตื่นรู้ในเรื่อง ในเรื่องของการทำพลังงานขึ้นมิติห้าเนี่ย คุณต้องลงมือปฏิบัติด้วย ทฤษฎีอย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องมาสัมผัสในรูปแบบของการปฏิบัติ ถ้าคุณปฏิบัติแล้ว และคุณไม่สามารถสัมผัสตรงนั้นได้ ก็น่าจะเป็นทฤษฎีที่ไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าทฤษฎีที่ถูกต้องจะต้องพาคุณไปมีความอิสระ จะต้องพาจิตของคุณให้ไปเจอกับความสุข ให้ไปเป็นจิตที่เมตตานะคะ ให้มาเป็นความรักซึ่งกันและกัน ให้มันมีการไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใด การวางนะคะ ไม่ยึด การเป็นจิตอิสระคือไม่ยึดกับอะไรเลย ไม่ยึดแม้กระทั่งคำสอน เอาง่ายๆ คำสอนของแต่ละท่านนะคะ หรือว่าสมุดเล่มหนึ่งสองเล่มอันเนี้ย แต่เราจะมายึดอยู่ยึดอยู่กับหลักความเป็นจริงนะคะ ว่าเอาคำสอนต่างๆนะมาวิเคราะห์ว่ามันจริงไหม มันใช่ไหม พอมันจริงมันใช่ปุ๊บ เราลองมาปฏิบัติกับตัวเราเอง แล้วปฏิบัติตัวเราเองได้เมื่อไหร่ แล้วเรารู้สึกว่ามันใช่ แล้วเราเดินมาถูกทาง แล้วเออมันดี แล้วชีวิตของเรามันสมบูรณ์พูนสุขมากขึ้น มันดี แล้วมันอิ่มเอิบกับตัวเรามากขึ้น เดินไปเลยค่ะ นี่แหละถูกแล้ว
อ่าผมยกตัวอย่างให้อย่างศาสนาพุทธนะครับผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าผมเป็นพุทธนะฮะ
ค่ะ อืม
พระพุทธเจ้าเราเนี่ยถ้าใครศึกษาจริงพระพุทธเจ้าเคยให้เคยใครมีท่านไปดูอะไรก็แล้วแต่ท่านเคยบอกให้ยึดติดท่านไหมครับเราเห็นท่านว่าท่านน่ะดีงามไงเราเลยรู้สึกซาบซึ้งปิติอยู่ในใจเราเราจึงได้นับถือท่านอ่าแยกกันนะครับคำว่านับถือก็คือนับถือนะฮะทีนี้
อืม อืม อืม
พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้บอกให้ยึดติดเพราะว่าแต่ให้ให้ดูว่าเนี่ยเขาเอาชุดชุดประสบการณ์จริงเขาที่เขาไปประเดินมาประเชิญมาเอามาเผยแพร่ดูถ้ามันใช่เราก็แค่นำไปปรับใช้ใช่ไหมนำไปปรับใช้คือไงพระพุทธเจ้าบอกว่าเปรียบเสมือนท่านเป็นเรือเนี่ยที่จะข้ามข้ามแม่น้ำเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ไหมอืม ค่ะ อืม
พอเราเห็นว่าเอ้ยเนี่ยวิธีเนี้ยมันเหมือนเรือลำเนี้ยเราลองขึ้นไปซิมันอาจจะพาเราพายข้ามไปอีกฝั่งได้
อืม อืม
พอเราข้ามไปถึงอีกฝั่งนึงปุ๊บเราจำเป็นไหมว่าจะต้องเอาเรือลำเนี้ยแบกขึ้นหัวแล้วเราเอาไปด้วย
อืม
พระพุทธเจ้าบอกไม่จำเป็นครับ
อืม
เออมันเป็นแค่แนวทาง
ใช่
ถ้าดีและนำไปปรับใช้เขามาเขามาแสดงให้เราดูว่าการวิธีที่จะออกจากทุกข์เนี่ยทำยังไงเนี่ยใช่ไหมแค่นั้นเองครับ
อืม และที่เรานับถือนะคะทำไมสุถึงนับถือเอ่อท่านนบีมูฮัมมัดทำไมสุนับถือพระเยซูทำไมถึงนับถือพระพุทธเจ้า เพราะว่าท่านเป็นไอดอลไง ท่านท่านเสียสละไง แต่ละท่านเนาะต้องมาเสียสละเอ่อทุกอย่างอะในการที่จะเดินแล้วก็มาจัดการหาคำสอนตรงเนี้ยนะคะ เพื่อมาให้เราอะได้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราจะมีแต่ความขอบคุณท่านเหล่านั้นนะคะ
อืม
นอบน้อมด้วยความแบบเสียสละของท่านทั้งหลาย
เออ เราไหว้เราเคารพด้วยความดีที่ที่ท่านแบบได้ส่งผ่านมาให้เราอย่างเงี้ย
เนี่ย เหมือน ก็ประมาณเหมือนเราไหว้พ่อเราไหว้แม่เราอะเราไหว้ผู้มีพระคุณของเราอะ
เออ อืม
มันประมาณนั้น แต่ว่าเราไม่ได้เป็นเป็นอะไร คุณต้องแยกแยะให้ดีๆ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะมาพูดถึงเรื่องศาสนากันในหน้าไลฟ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก
ละเอียดอ่อน
เพราะฉะนั้นเราต้องพูดกลางๆประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดในในกลุ่มคอร์สของเราเนอะเราพูดลึกมากเลยนะ ของของของสิ่งเหล่านี้แล้วหลายๆท่านก็โอ้โหคือแบบอย่างในกลุ่มเราอ่ะก่อนหน้านี้ก็มีน้องคนหนึ่งที่เป็นศาสนาอิสลามเหมือนกัน ก็มาฝึกสมาธิแบบนี้แล้วเขาก็ไปเป็นตัวใน แล้วเขาก็เอ่อเข้าใจอ่ะถึงระบบแต่เขาถามว่าเขาออกจากอิสลามเขาก็ไม่ได้ออกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีความผิด ศาสนาไม่ได้ผิด แต่ว่าคนที่ยึดมั่นถือมั่นในนั้น แล้วก็มาตีกรอบกันเองนั่นแหละ ที่มีปัญหานะคะ ที่จะต้องมานั่งปรับจูนตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นสุก็ยังเต็มใจและก็ยินดีที่ยังเป็นอิสลามอยู่ ถึงแม้ว่าคนภายในศาสนาไม่ได้เต็มใจให้สุอยู่ แต่สุก็เต็มใจเพราะว่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันไม่ดี
คือมันก็ชีวิตเราอะนะ
นะคะ ใช่
เราเลือกเดินเราตัดสินเราอย่างเดียวคือเราไม่ได้หลงทาง
นะคะ ใช่
และเราไม่ได้ทำผิดเราก็มีศีลธรรม
ใช่
ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้
แล้วถามว่าสุ สุชอบไหมศาสนาพุทธสุก็ชอบ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นไอดอลสุเหมือนกัน
เอาง่ายๆถ้าพูดกัน
เออ
แรงๆกว่านี้ก็คือ มนุษย์ด้วยกัน ตัดสินเราไม่ได้ ถ้าจะตัดสินก็ขอให้พระเจ้าเป็นคนตัดสินเราก็แล้วกัน
อืม และรู้
วันนั้นเราจะไปเราเราจะเลือกเส้นทางนั้นเอง
อืม และทราบไหมคะ ว่าเหตุใดทวินเฟลมถึงเกิดมาวาระที่แตกต่างกัน เกิดมาต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษา ต่างชาติ ต่างทุกอย่างอ่ะ ต่างแม้กระทั่งวรรณะ ต่างแม้กระทั่งความรู้ ต่างแม้กระทั่งฐานะ ต่างทุกอย่างอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร นะคะ พอจะทราบไหมคะ คุณอัญญารินบอกว่าทุกศาสนามีหลักธรรมคำสอนให้ทำดีเหมือนกันค่ะ ถูกต้องเลย
ใช่ครับ
คือทำไมทวินเฟลมจะต้องมาอยู่กับความต่างตรงเนี้ย เพราะว่าเราจะต้องมาปลดแอกของการถูกควบคุมตรงนี้ แล้วก็มาสร้างความสามัคคี ให้ทุกคนมามีความปรองดอง แล้วเราต้องมาเป็นคู่ตัวอย่างนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าไอ้กำแพงตรงเนี้ยมันสร้างมาแล้วก็ทำร้ายอะไรเราบ้าง
คำว่าปลดแอกตรงเนี้ยมันทำให้พวกเรากลายเป็นอะไร มองว่าเป็นลัทธิ
ใช
เห็นไหมฮะเนี่ยคือเราโดนตัดสินแล้วทั้งที่เราเราเก็บคำสอนความดีของทุกศาสนามารวมเป็นหนึ่งเดียวในความรู้สึกเราเพื่อเราอันไหนที่ท่านดีเราก็เอาวิธีแนวทางคิดของศาสนานั้นมาใช้ในสิ่งที่ถูกต้อง
่ อืม อืม ใช่
แต่หลายๆคนบางทีมองว่าเราเป็นเป็นลัทธินะฮะ
อ่า แล้วแต่นะคะ ใครจะมองเป็นลัทธิก็เชิญได้เลยตามสบาย เอาที่คุณสบายใจถ้าคุณตัดสินแบบไหน แต่พวกเรารู้
อืม
ว่าเราทำอะไรกันอยู่ เท่านั้น เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจะไม่เอาน้ำคลำมาใส่ในโอ่งของเราแน่ๆนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับตรงนี้ แต่อยากจะอธิบายเพิ่มมากขึ้นว่าเหตุใดที่ทวินเฟลมถึงเกิดมามีวาระที่ต่างกัน เพราะเราต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ เพื่อจะต้องมาเขาเรียกว่ามาเอาความจริงออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าทวินเฟลมมาเพื่อแนะนำมาเพื่อทำให้เห็น มาเพื่อทำให้ดูว่าเนี่ยคุณเห็นเราสองคนรักกันอย่างเงี้ยนะคะ อย่าง อย่างคุณเห็นสุกับคุณเรของสุรักกัน แล้วเราก็จูงมือมาทำงานตรงเนี้ยนะคะ ด้วยความสุข เอาความจริงมาบอก มาทำให้จิตวิญญาณคุณยกระดับมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาเป็นความรักความเมตตากัน คุณลองนึกภาพดูสิ โบสถ์วัด แล้วก็ เอ่อ สุเหร่า มาปลูกกันอยู่ใกล้ๆกัน ถึงเวลาก็มาช่วยกันนะคะ เอ่อ งานบุญของวัด เราก็มาช่วยขนทรายเข้าวัดเนาะ ตามประเพณีหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันไม่ได้มีความเสียหายอะไรกับดวงจิตเนาะ ในบางเรื่อง แต่ถ้าเกิด เอ่อ โบสถ์ทำ เขาทำอะไร เขากำลังร้องเพลงกันนะคะ สร้างความสุข เราก็ไปยินดีร่วมร้องเพลงกับเขา ศาสนาสุเหร่าเนาะกำลังเขาเรียกว่ากำลังให้ทานกันอยู่อะไรกันอยู่เราก็ไปช่วยนะคะให้เนี่ยเขาเรียกว่าลองมาดูสิว่าทุกอย่างอยู่กันอย่างสมานฉันท์เนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น
ไม่ใช่เอาง่ายๆพูดให้เห็นภาพเลยแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินหนึ่งเนี่ยแผ่นดินเดียวเนี่ยสร้างทุกศาสนาอยู่ในแผ่นดินเดียวกันหมดเลยทำไมเขาสร้างแบบเนี้ย
อ่า
อ้าว
คือ
ก็เขาให้อยู่รวมกันนี่
อืมนี่แหละค่ะทำไมเอ่อนี่แหละคือสิ่งที่ทวินเฟลมจะต้องมาจัดการนะคะนี่คืองานของเราแล้วก็นี่คือภารกิจของพวกเราทุกคนเลยนะที่มันต่างกันเราต้องมาทำตรงเนี้ยนะคะให้เราได้ให้เราได้ทำความเข้าใจและทีเนี้ยก่อนที่เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปเผยแพร่นะคะไปบอกต่อเราต้องเริ่มที่ไหนเราต้องเริ่มที่ตัวเราค่ะเราต้องมาปลดล็อกตรงเนี้ยด้วยตัวของเราเองให้ได้เราต้องมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะหลุดออกมาจากการควบคุมอันนั้นไม่ให้สิ่งใดมาสร้างความกลัวให้กับจิตวิญญาณของเราได้เพื่อให้จิตของเราจิตวิญญาณของเราไปติดแงกอยู่ที่มิติสี่นะคะแล้วบอกเลยทุกศาสนามีมิติสี่ตรงนั้นนะคะแล้วเราค่อยมาคุยกันถ้าเกิดหลายๆคนมีมีโอกาสนะคะได้เข้ามาเรียนในกลุ่มคอร์สของเราเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้ลึกกว่านี้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจก็แนะนำนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาเพราะตรงนั้นน่ะเราเราลงลึกกว่านี้นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจและพอเข้าใจปุ๊บเนี่ยมันจะปลดล็อกตัวคุณได้เลยนะคะคุณอารันเขียนว่าขอบคุณพี่ครับตอนนี้อุ่นใจสักทีผมหาวิธีปฏิบัติอยู่คือมันต้องเริ่มจากตัวเองอะค่ะ
ครับพวกเราเดินทางมาด้วยกันครับทุกคนเราก็ปฏิบัติอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะคือมันจะต้องเริ่มจากตัวเองคุณจะเอาเอาตรงเนี้ยออกไปบอกอย่างสุเนี่ยสุไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมของสิ่งใดแล้วเอาง่ายๆอะนะคือคือในรูปแบบของศาสนามันมันปลดเปลื้องของสุไปแล้วนะคะวันนี้สุมาเดินตรงนี้สุรู้ว่าจิตของสุอยู่ที่ไหนและสุรู้ว่าสุทำอะไรได้และสุรู้ว่าสุได้เอ่อได้ในรูปแบบไหนบ้างและสุสามารถที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองไปในรูปแบบไหนที่มันเป็นรูปแบบที่ดีที่สุมีความสุขกับปัจจุบันเนี่ยสุอยู่กับคุณทวินวันเนี้ยนะสุยังมีความสุขต่างคนเราต่างไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นกันและกันไม่ได้ยึดติดกันด้วยนะคะต่างคนต่างอยู่ในเรื่องของด้านเขาเรียกว่าเอ่อด้านจิตวิญญาณเนาะต่างคนต่างทำภารกิจตัวเองให้มันเจริญเติบโตของจิตวิญญาณของเราแต่คุณคุณทวินสุจะมาควบคุมไม่สุเชื่อเหมือนที่เขาเชื่อไหมทำไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์สุก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมเขาให้เชื่อในรูปแบบที่สุเชื่อได้เพราะว่าสุไม่มีสิทธิ์แต่ว่าทุกอย่างที่เราเดินไปเรามีจุดมุ่งหมายปลายทางเดียวกันคือมิติห้า นะคะ เนี่ยจุดมุ่งหมายของเราเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกัน แล้วอุดมการณ์ของเราที่มาทำหน้าไลฟ์หน้าสื่อวันนี้ก็เป็นอุดมการณ์ที่เรามี เช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่เราทำสองคนเนี่ยก็คือเราเอาทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้มา ในสองรูปแบบที่เราเป็นมาปรับใช้ เพื่อจะมาบอกต่อ แค่นั้นเองเพื่อจะมาอธิบายต่อ แต่ทุกคนไม่จำเป็นต้องเชื่อนะคะ แต่แค่ให้พิจารณา